รัสเซียกระหน่ำปลดปล่อยห้าหมู่บ้านโดเนตสก์สถานการณ์ล่าสุดในศึกตัวแทนยูเครนกองทัพรัสเซียปลดปล่อยพื้นที่ใหม่หลายแห่งในดอนบาส ดอนบาสนี่ที่จริงก็คือประกอบไปด้วยสาธารณรัฐประชาชนสองพื้นที่นะคะลูฮันส์และโดเนตสก์ขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียก็ยังคงเดินหน้าทิ้งระเบิดทางอากาศไกบอมนะคะไกบอมในอีกหลายภูมิภาคของยูเครนจัดหนักตั้งเป้าล่าทำลายรถถังนาโต้ปืนใหญ่และยุทโธปกรณ์ของนาโต้ทั้งในสนามรบและคลังเก็บในแนวหลังของยูเครนค่ะหนึ่งสัปดาห์ผลงานเพียบวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์สปุตนิกและทาสรายงานว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงสุดสัปดาห์ต่อมาอีกสองวันเนี่ยแหละนะคะในด้านความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยังไม่รามลงหรือไม่แผ่วเบาลงเลยนะคะรัสเซียยังคงเดินหน้าในดอนบาสปลดปล่อยนิคมหลายแห่งในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์ของรัสเซียชื่อย่อนะคะ ดี พี อาร์ ไม่ตรงกับสาธารณรัฐประชาชนเกาหลีซะงั้นแต่ว่าจริงๆคือโดเนตสก์ค่ะส่วนใหญ่จึงเขาเรียกรวมว่าดอนบาสการสู้รบที่ดุเดือดยังคงดำเนินต่อไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟเดเยฟกาแอฟเดเยฟกาเนี่ยได้รับการปลดปล่อยแล้วนะคะแต่เมืองใกล้ชิดแน่นอนมันต้องรุกคืบใช่ไหมก็บู๊กันเดือดทุกวันเลยสัปดาห์ที่แล้วก็ใช่เมืองยุทธศาสตร์อัฟเดเยฟกาอยู่ในพื้นที่ของโดเนตสก์นะคะได้รับการปลดปล่อยไปแล้วโดยกองทัพรัสเซียตั้งแต่กุมภาพันธ์กองกำลังรัสเซียก็ยังคงขยายขอบเขตการควบคุมไปใกล้ๆก็คือโอเชเรติโนเคยเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกหลักของกองกำลังยูเครนนะคะแต่มอสโกก็ยึดมาแล้วเมษาก่อนหน้าปลดปล่อยเมืองนั้นด้วยซ้ำกองกำลังเคียฟไม่สามารถรักษาเสถียรภาพในแนวหน้าแถวแถวนี้ได้ว่าง่ายๆว่ากำลังพลไม่พอตอนที่ทุ่มกำลังมาก็ต้องมีอันต้องดึงไปค่ะขอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกมาประกาศนะคะปลดปล่อยหมู่บ้าน Progress กับเยฟโกนอฟกาตะวันตกเฉียงใต้ของโอเชเรติโนเป็นหมู่บ้านเดียวกับเอ่อวอสฮอตได้รับการปลดปล่อยไปแล้วนะคะวอสฮอตเอ่ออันเนี้ยอยู่ถัดมาจากวอสฮอตก็ Progress เยฟเกนอฟกาปลดปล่อยแล้วรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวันจันทร์นั่นแหละกองทัพรัสเซียก็ประกาศอีกว่ายึดแล้วหมู่บ้านโวชีนี่ สู้กันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วนะคะปลดปล่อยแล้ววันจันทร์ตั้งอยู่ทางใต้ของหมู่บ้านโปรเกรสนั่นแหละกองกำลังรัสเซียรุกคืบไปทางตะวันตกพื้นที่ดังกล่าวยังคงลุยกันต่อตะลุมบอลอยู่นะคะรายงานข่าวล่าสุดระบุว่ากองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าต่อไปในย่านนี้วันอาทิตย์อีกเช่นกันปลดปล่อยโนโวเซลกาเพอร์วยาอันนี้ชื่อยาวหน่อยนะหมู่บ้านนี้เพราะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่อยู่ใน ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเยฟเกนอฟกาซึ่งปลดปล่อยไปแล้วกับวอสฮอตโซโคสองอันเนี้ยอยู่ติดติดกันนะคะแต่โนโวสเยลกาเพอร์วยานี่อยู่ไปทางใต้ สามจุดห้า กิโลเมตรนั่นก็คือเอ่อรุกคืบไปแล้วเกือบห้ากิโลเมตรห้าตารางกิโลเมตรนะคะซ้ายขวาข้างหน้าหมู่บ้านแห่งนี้มีการสู้รบอย่างต่อเนื่องไม่กี่สัปดาห์นะคะต้นเดือนมาก็ลุยกันแหลกแล้วมีการสนับสนุนการรุกของรัสเซียด้วยปืนใหญ่หนักโจมตีทางอากาศหมู่บ้านนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันโดยมีโวเชียก็คือแม่น้ำ โวเชียนี่แหละค่ะเป็นสายน้ำขนาดเล็กแต่ว่าเป็นอุปสรรคตามธรรมชาติทั้งของสองฝั่งฝั่งยูเครนจะข้ามมาก็โดนสอยซะก่อนฝั่งรัสเซียจะไปก็ไม่ง่ายแต่คราวนี้พอยึดฝั่งหนึ่งได้โอกาสที่จะรุกฝั่งต่อไปก็น่าจะเป็นของรัสเซียแล้วล่ะกองทัพรัสเซียเคลื่อนพลเข้าใกล้กอลอฟกาของโดเนสอีกแล้วหลังจากนั้นนะคะมีการสู้รบเข้มข้นท่ามกลางการรุกคืบที่โตเรสโตเรสชื่ออีกชื่อก็คือเดเชอร์ซินนี่เป็นชื่อเดิมแต่ยูเครนก็เปลี่ยนเป็นโตเรสตอนที่รายงานก่อนหน้านี้ต้นสัปดาห์ที่แล้วก็พูดถึงโตเรสนะคะแต่ยังไม่ทันได้ปลดปล่อยหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะอีกไม่นานนี้แหละตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือรายงานระบุว่ากองทัพรัสเซียขยายกำลังเล็กน้อยไปที่หมู่บ้านนิวยอร์กด้วยหมู่บ้านนิวยอร์กเนี่ยเคยเรียนไปแล้วนะคะว่าตั้งตามเจ้าของเขาอยากให้เป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวก็เลยตั้งเหมือนเมืองใหญ่ของสหรัฐแต่ผลว่าตอนนี้คนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วและลูกหลานก็หนีไปหมดแล้วเเดิมเนี่ยนิวยอร์กถูกเปลี่ยนชื่อโดยรัฐบาลของยูเครนของเซเลนสกี้นี่แหละชื่อโนฟกอรอตสโกเยชื่อยาวนะรวมถึงการรุกเนี่ยทั้งที่ใกล้หมู่บ้านนิวยอร์กแล้วก็เป็นหมู่บ้านเลนินสโกเยบิฟเดนโนเยเนี่ยแล้วแต่มีชื่อสองชื่อในแผนที่ถ้าของยูเครนก็ชื่อหนึ่งถ้าของรัสเซียก็ชื่อหนึ่งนะคะเป็นชุมชนระหว่างกลอฟกาและโตเรสเรียกว่าตรงกลางเนี่ยยึดไปอีกแล้วเลนินสโกเยอยู่ระหว่างลอฟกากับโตเรสยึดตรงกลางได้ซ้ายขวาก็จะเหลือหรอคะเพราะว่าการถอยร่นมันมีแน่นอนเมื่อโดนยึดนะคะการยึดเลนินสโกเยก็คือ เลจะไปยึดกลอฟกากับโตเรสนั่นเองภารกิจอีกอันหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือภารกิจล่ายานเกราะที่จัดหาโดยชาติตะวันตกคือยานเกราะจำนวนมากเลยสองปีมานี้ถล่มไปเยอะนะคะ ยูเครนก็ไปบ่นนะคะในเวลาไปพูดที่ยุโรปหรือในในรัฐสภาสหรัฐก็บอกว่าต้องการกระสุนปืนใหญ่ต้องการ รถถังยานเกราะนั่นก็คือหลังจากที่มีและโดนถล่มไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ขอนาโต้ก็ส่งมานะคะ กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานถึงการทำลายรถถังที่จัดหาโดยตะวันตกทั้งสหรัฐและก็สมาชิกนาโต้หลายคันเลยในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมทั้งชิ้นส่วนหายากในคลังแสงของเคียฟก็ถูกทำลายนี่แหละรายงานเมื่อวันจันทร์นี้เองนะคะกระทรวงกลาโหมเผยแพร่ภาพปืนใหญ่โจมตีรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอบรามสหรัฐแหละเป็นเจ้าของเอาให้กับเคียฟยานพาหนะนี้อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟเดเยฟกานี่เป็นโดนถล่มที่แอฟเดเยฟกาติดอยู่กับสนามเพาะรกเชียวโดนถล่มไปไม่ได้ติดโคลนมีภาพที่กองทหารแชร์กันมากในเทเลแกรมนะคะรถถังคันนี้ถูกทำลายด้วยกระสุนนำวิถีคาสโนโปจากปืนใหญ่ค่ะปืนใหญ่ไหนปืนใหญ่รัสเซียชื่อ Master S ขนาด หนึ่งห้าสอง มม ที่จริงแล้วก็ยึดมาจากยูเครนนั่นแหละเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวิดีโอแสดงให้เห็นโดรนทำทำลายรถถังเลปเพิร์ด สอง เอ สี่ จะโดนอะไรก็แลนเซ็ตนั่นแหละตัวตึงเลยเอามาไว้โจมตีรถถังโดยเฉพาะเลปเพิร์ดแพ้แลนเซ็ตนะคะหลายครั้งแล้วโดนแลนเซ็ตหิ้วระเบิดมาให้ว่างั้นเถอะรายงานบอกว่าถูกยิงตกใกล้กับเมืองคุราโคโวที่ดอนบาสอีกยูเครนควบคุมไว้นะคะในเขตนั้น บางส่วนยังอยู่ในความควบคุมของยูเครนภารกิจคือต้องขับไล่ออกไปให้หมดเพราะภูมิภาคนี้ลงประชามติเข้าร่วมกับรัสเซียรัสเซียถือว่านี่คือแผ่นดินรัสเซียแล้ว ใช้พาสปอร์ตรัสเซียใช้เงินสกุลของรัสเซียนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเงินเดือนรัสเซียจ่ายอันนี้มีการเผยแพร่ทางออนไลน์นะคะภาพรถถังและพอดโดนโจมตีอีกพังอีกเห็นรถถังคันแรก ยิงใส่ตำแหน่งรัสเซียอยู่แต่ถูกยิงโต้ตอบพยายามจะหนีนะคะเข้าป่าไม่สำเร็จโดนแลนเซ็ตเรียบรถถังได้รับความเสียหายหลายครั้งในที่สุดก็ไฟไหม้ส่วนเก็บกระสุนด้านหลังของป้อมปืนลุกลามไปที่ลูกเรือนะคะห้องลูกเรือแน่นอนเลยเสร็จนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังรายงานด้วยว่าการทำลายรถถังเลปเพิร์ด หนึ่ง เอ ห้า ของเยอรมันรุ่นเก่าจัดไปสองคันมีการแชร์ภาพโดรนพลีชีพโดรนกามิกาเซ่แลนเซ็ตนี่แหละ โจมตีด้วยปืนใหญ่สนับสนุนอันนี้โดนไปที่คูเปียนและครัสโนโป ทั้งสองเมืองนี้อยู่ในภูมิภาคคาคีฟหรือคาคอฟนั่นเองจะเห็นว่ารัสเซียเดินหน้าปลดปล่อยหมู่บ้านในเขตโดเนสลูฮันรัวๆนะคะขณะเดียวกันก็โจมตีภูมิภาคแนวหลังของยูเครนด้วยลูกยาวหลายประเภทเรียกว่าจัดหนักๆทั้งนั้นเลยทุกครั้งที่กองทัพเคียฟได้ยินเสียงก็ขนหัวลุกค่ะอะไรบ้าง ยู แพ ยู พี เอ บี หนึ่งพันห้าร้อย บี เอฟ เอ บี สามพัน ขีปนาวุธ เค เอส สามสิบแปด นอกจากนี้นะคะ ลูกยาว ขีปนาวุธ ไฮเปอร์โซนิกนะคะ เอสกันเดอร์ เอ็ม ก็ยังคงทำหน้าที่กระหน่ำรัวๆ สวนเลยค่ะ สวนคำที่สื่อตะวันตกและเคียฟบอกว่ารัสเซียใกล้จะหมดขีปนาวุธระยะไกลแล้ว อย่างนั้นเป็นต้น ไม่เถียงแต่ยิงให้เห็น แม้จะได้ เอฟ สิบหก มา แต่ก็ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้กับเสียงไม่แข็งกร้าวเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่แย้มว่าอาจถึงเวลาเจรจากับรัสเซีย มันสวนทางนะคะ กับ acting หรือการเคลื่อนไหวของนาโต้ที่เร่งส่งอาวุธเข้ามาให้เคียฟรัวๆเลย ซ้ำไปบีบให้ประเทศสมาชิกนาโต้ส่งทหารไปรบในยูเครนอีกด้วย เออตัวเองไม่เอาไป แต่จริงๆก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เต็มที่ ก็ไปบีบสมาชิกนาโต้ ใหม่ด้วยเก่าด้วยให้ส่งทหารมา แม้ว่าสภาพของกองทัพของสมาชิกนาโต้แต่ละประเทศนะ ดูแล้วไม่ค่อยพร้อม เพราะปัญหาเรื่อง recession เศรษฐกิจถดถอยนี่มันดำรงมาปีสองปีแล้วนะคะที่ยุโรปอะแต่เมื่อวอชิงตันเป็นนโยบายปักหมุดจะต้องรบกับรัสเซียให้ได้ ก็ต้องรีดกำลังพลของสมาชิกนาโต้ล่ะค่ะ ให้เข้ามาร่วมกันลุยรัสเซียจนได้ มันก็ต้องเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก ไม่อยากไปก็ต้องไป ก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ สงครามใหญ่ โลกกำลังลุ้นระทึกว่าศึกใหญ่ในยุโรปกับศึกใหญ่ในตะวันออกกลาง ใครจะระเบิดก่อนกันค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ให้ความอนุเคราะห์ สนับสนุนเราโดยบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ